ครับ ครับ สวัสดีครับผมชาว YouTube ทั่วประเทศ ทั่วโลกนะครับ โอ้ ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ วันนี้กำลังมา ลงลูกรัง เส้นใหม่นะครับ ให้เสียใหญ่ เสียทำเสื้อกีฬานะครับ อยู่ที่บ้านทุ่มนะครับแอปเปิล ตอนนี้พาตี๋เล็ก มา รับจ็อบเด
ถอยถอยเขา
เดินหน้าไปนี้แล้วถอยถอยยาวเลย ระวัง เออถอยยาวเลยนี่ของเสียใหญ่ใช่ครับ
ไปนี่ถอยเขาถอยไปเนี่ย
นี่ถอยถอย
เอาไปไปก่อนก็ได้เดี๋ยวไปกลับข้างหน้าได้
มากับ บริษัทงามทรัพย์เนี่ย เสียนิดเนี่ยโอ้รถที่เขาซื้อนี่ดิ เขาซื้อนี่มันก็ลมตัวเฮีย
นี่เราของเรา
เออ เขาซื้อนั้นบ่ได้ นี่เจ้าของครับ เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 พ่อคุยกับเขาก่อนเดี๋ยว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 ฟังเดี๋ยวฟัง เดี๋ยว ครับวันนี้เจ้า หินลูกรังมาทำถนนให้เสียใหญ่นะครับ เสีย ทำเสื้อกีฬาแอปเปิลเนี่ยเนาะร้านเฮีย ร้านแอปเปิลนะครับอยู่บ้านทุ่มนะครับ ที่จะมาทำถนน ลงลูกรังต่อไปก็จะทำเป็น ข้างหลังเป็น โกดัง เป็นโรงงานนี่แหละครับ ต้องแบบว่าเนี่ยอันนี้ กำลังเอาหินเข้ามาลงนะครับ ลงทำถนน เส้นใหม่ ให้แน่น อาจจะได้ใช้เกรดเดอร์รถบดแต่ลงลงก่อนให้ให้ทำเป็นรูปร่างก่อนนะครับ ขันบ่โดน ได้อยู่แต่ว่า
บ่โดนรถรถ
ครับแต่ว่าอันนี้อันนี้มันสิหลายเขียวเด้
เออ
พอหลายเขียวมันสิแต่ว่ามันสิดีเหี้ยมันสิแน่น แต่ว่ามันไอ้สันลม <laughs> ผมสิยากตอนเราดึงกันนะมันสิบ่ได้เวียกเดี๋ยวรถดำ บอกแต่พุ่นเขาไอ้ ไอ้นึงว่าบ่ฮู้จักทางเลยได้ท่า คอนกรีตหนาอยู่เนาะบ่แตกเนาะ หนาบ่ พ่อ พ่อสันสัน ระวังมันลมบัวเด้มันเป็นร่องน้ำพ่อพ่อเอฟ พ่อพ่อพ่อ มันสิลม เอาละละ ขันลมมันสิขั้นดึง ครับเพราะว่าสันสันมันติดแล้วมันสิขั้นดึงนะ ดันดันปูมองมองนันนาจังน้อยได้เอฟ หนุ่มเอฟครับ สายแอลอ่อนครับเอฟ หจกน้ำศรีรุ่งเรืองครับ เสียงามซับก็เพิ่นช่วงนี้มาช่วย มาตรฐานมาตรฐานหายากครับ ไปไป เสไปน้ำเดีย บ่ไปเลยเสียไปน้ำเดียไปเลย บ่บอกลูกไส้ ว่ามันเพิ่นสิให้ไปน้ำ คนน่ะ ลงไปข้างล่างประมาณ แปะไก่คนอยู่ นี่จะทำถนนลูกรังนะครับเนี่ย ให้หนุ่ม เอฟลุย ทุกอย่างนี่สายแอลออนมันบ่นี่โอ้แอลดีเลยครับมันขึ้นบ่ไปเบิ่งหมอลำไหม โอ้มีผู้จัดการบ่ไปเบิ่งหมอลำไหม ธรรมดาบ่พลาดเด้
มันหนาวสิลงขึ้นนึกว่าไป ให้ตัวเรายืนบัตร
โอ้ ครับ พาทหารพันมาเที่ยวแรกเลยนี่
สวัสดีครับ
โอ้โห
มาไหมครับ ครับผม ครับ
เออเที่ยวแรกเที่ยวแรก
มาไหมครับ ครับ ขอทางในเลยครับ
ไป
ครับผม น้องขั้นพุ่นแล้วนะครับ ครับครับ
โอ้เที่ยวแรกสาย แอลออนนี่นี่ ขับรถสายนิ่ม
สายนิ่มครับสายนิ่ม
สายนิ่มสายแอลออนเท่านี่แล้ว สายยาเนาะ เอาแค่ตั้งให้มาทุกคนนี่นี่ <laughs> เป็นไหน ติดบ่ห้ามติดเด้อติดถือจมแล้ว เดินหน้าไปเลยมันบ่
หน้าเขาครับ
ตามคำสั่ง สวย
ไม่
สวยสวย โอ้ หนุ่มเตะเบอร์สี่โอ้เปิดกระจกเห็นว่าสูบยาบ่
สูบยา
เนี่ยตั้งหน้ามองนี่
กลับทางในเลยป่ะครับ
เข้าไปทางในเลย
น้ำกลนเข้าไป
รถนึงนี่นาสิเท่นี่ได้นี่เห็นสิเท่บ่
ที่นี่ป่ะ ของเขาเลยที่
อืมเท่เลยแห้งดี
เดี๋ยวเดินหน้าไปกัน
เทเลยนี่เดินหน้าไปเที่ยว
ครับ
เดี๋ยวจังน้อยมันก็ติด
ครับที่เดินห้อยลงเลย ห้อยลงเดี๋ยวห้อยลง
เทเลยนี่ ปวดดำเลยบัด นี่เออดำดำ ปวดนะโอ
ลมไม่เลีย้
ยลมลมลม
ลมลม
ปวดนะโอ้ ขออนุญาตบ่ลงเด้อ ที่ไปกินข้าวจะได้กินข้าวอยู่ นี่บ่กล้าให้เรามากับเฒ่าแก่ บ่มากับเฒ่าแก่ว้ายเทหยังวะท่าน
ก็แก้ได้อีก
อ่าอันนี้สบาย
เท่เห็นยัง แก้มันนำบ่ยานหรอกครับ
โอ้วันนี้ลงลูกรังครับ ลงลูกรังทำถนนให้เสียใหญ่โรงงาน เย็บผ้านะครับ ของแอปเปิลของเสียใหญ่บรรทุ่มเคยมาถมดินให้นะครับเนี่ยโอ้ถอยเลยก็ได้มั้ง
ครับซอยเลยครับ
ถอยออกไปเลยเดี๋ยวพอดีเป็นลงทางหลัง โอ้มาทานมาทานแนนติ๊กลูกรัง โอ้เอฟทำงานหนักแล้วมั้งเนี่ย สวยสวย ถอยเราออกทั้งคุณเลยเด้
ครับเลย ครับครับได้
บ่ถอยเง่าเราออก ทั้งไอ้ดินเท่าถมไว้แต่กี่ไหม
ครับ
เดี๋ยวเทป ไปแล้วแต่ว่าผู้ใด
ไอ้ไอ้
เอาคือว่า
โสดอยู่
ออกทั้งคุณเลยไหม นี่ เอาลูกลังมาลงนะครับโอ้เบอร์หก ป๋าบุญป๋าบุญสายนิ่มครับสายนิ่มสายนิ่มนวลขับรถนิ่มนวลครับ อันนี้ ไพโรจน์นี่รถสายนิ่มนวลนี่กำลังเข้ามา ลงลูกลังครับ เดี๋ยวให้รอก่อน รอรอรอให้หนุ่มเอฟ เกียรติเรียบร้อยนี่โรงงานเย็บผ้าเสียใหญ่นะครับเสียใหญ่เอปเปิล เอานี่เท่นี่ก่อนเพราะว่ามันสีลมเนี่ย พอเสียจะจะทำถนนอยู่แล้วครับเราต้องลงให้แน่น แน่นอย่างดี โอ้มาทานเลย วันนี้เอฟทำงานหนักครับ สายแอลออนได้ทำงานหนักเลยเอาตรวจจาดตรวจจาดตรวจจาด ทำงานหนักแล้วมึง ครับ เก่งครับเอฟนี่ ได้ทุกอย่าง สาย ทำทุกอย่างได้ฝีมือ ตรวจจาด ไป ตรวจจาดตรวจจาด เอ้า ไปใส่หม้อไว้ข้าไปกินเขา ว่า รุ่นนี้ ห้าสิบแรงครับโคโบต้า คันนี้แข็งแรง หาเงินครับ หาเงินยังไม่ได้เปลี่ยนยางเลย ประมาณนี้ จะได้เปลี่ยนยางอยู่ละเออ สายแข็งสายแข็ง จ้าจ้า ทำถนนต่อไปครับ แรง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 เดี๋ยวมันสิลม โอ้ยมันบืนคอยโพด พ่อพ่อ น้ำเครื่องนึงบืนคอยโพด แห้งได้ไหม ลูกรังมัน เปียกครับ ลูกรังเปียกโอ้ย ลงดำลงดำ ลงดำเอฟสิว่าได้ดึงบ่ เอฟ ดึงเอาไปนัง เอาเอานั่นลงมาดึงเอาจังขึ้นง่าย ดึงเอาเจ้ามากคอยโพด พอนั่นมันไอ้บานนี้อยามาคล้องนี่ไหมมาคล้องฝากฝากอีกนิดนึง มันจะแน่น เดี๋ยวมันก็แน่น มันยังบ่แพ้รถถ้าเฮา บ่ใส่สลิงนี่ เฟื่องไทยพังหมด สายดูแลรถครับต้องถนอมมันหน่อย ถ้าไม่ดูแล ก็จะซ่อมอย่างเดียว เราต้องทำงานต้องดูแลเขาเพราะว่าเขาเป็นคน หาตังนะครับ ไอ้รถดำรถแมคโครรถไถ ถ้าเราขับปืนอย่างเดียวนี่พังหมดเปลี่ยนมาหลายคันแล้วครับ จวดอึ๊บ เอา เออพร้อมกันพ่อพ่อพ่อ พร้อมกันนี่ขึ้นจวดรถบีบแต่จังหน่อย เขาที่เท่นี่บ่ เท่นี่ก็ได้นี่ ของมันสีลมนี่ เท่แล้วก็ จังหาหมองกลับเอา สายแข็งสายแข็ง โอ้สายนิ่มเว้ย เอานั่นละสวย วิโรจน์ครับวิโรจน์ มือแมคโครนะครับเนี่ย ขับได้ทุกอย่างเหมือนกัน มือแมคโครรถไถรถดำจะชอบแมคโครครับ แต่วันนี้ต้องให้มาขับรถดำ พอขับเป็นแล้ว สายนิ่มนวลครับ สายนิ่มนวล ถ้าพุ่งไม่ขึ้นแล้วแกออกสายนิ่มนวลสายดูแลรถสายถนอมรถ ตัวถ้าแกโอ้ ไหนเฮ็ดเฮ็ด เขากับสายนิ่มนวลสายดูแลรถ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับ เอาถอยยาวเลย เบอร์ห้าครับ ไปแล้วอาลาดเลยโอ้ สายนิ่มสายนิ่ม เต้สายจวดจ้าด กดหลายๆรอบก็แน่นดอก ครับลูกรัง พะเยา ลูกรัง ครับ คอนกรีต คลองระบายน้ำตามสัญญานะครับ งานหลวงงานราษฎร์ครับพูดไทยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นคนอีสาน ไทยเท่าไหร่เนาะ ก็เลยไม่ ชัดเท่าไหร่ครับ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับท่านที่ ชอบไอ้ฟังภาษาไทย ก็ พอได้แต่ไม่ชัดเท่าไหร่พวกอีสานเนี่ย <laughs> คนขอนแก่นนะครับ ครับกำลังเข้ามา เดี๋ยวผมจะเดิน พาไปดูข้างล่างนี่ก็จะลงลูกรังตรงนี้ครับ ลงลูกรังไป สุดถนนเลยนะครับ พอลงลูกรังเสร็จ ก็จะถมดินนะครับ ถมดินข้างล่างโอ้ถึงเสีย เสียใหญ่จะปักไม้ไว้นะครับ ไปข้างล่างไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะได้ถ่ายให้ดูอีกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับขอบคุณมากๆครับ ทำถนนลูกรังใหม่ครับเข้ายากครับ โอ้มันเอเข้าได้บ่นี่ ทางมันเนิดครับ ทางมันเนิดมากโอ้ แต่กี้มันก็บ่เจียดไว้เนาะตอนเขาสิมาลงมันจังเจียด มันลงหนาโพด มันก็ได้หน่อยแล้วมันลงหนาปะนี่ มาเลยมาเลยมาแรงแรง พุ่งมาแห้ง พุ่งมาแรงแรงเลยแห้ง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  อีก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  พอพอ โอ้ยมันเอ เปียกปวดมันเอ พอพอพอ เดินนาไปเลยนาไปไกลๆ นาไปนาไป มันมันหนาโพดวะ โอ้ยฉันดึงมาขึ้นง่ายตายมันแท้ โอ้ดึงแล้วขึ้นง่ายเว้ย เดี๋ยวเจียดดีๆก่อนเด้อเจียดดีๆก่อน กันข้างล่างก็ติดข้างล่างครับ เดี๋ยวสัก สี่ห้าวันถึงค่อยมาลง โอ้ย